สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการนอน นอนกรนหรือคนข้างๆนอนกรน หรือนอนไม่หลับกระสับกระส่าย มีอาการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ วันนี้แก้ไขได้ เริ่มต้นตั้งแต่การเลือกหมอนค่ะ ว่ากันด้วยเรื่องของหมอนวันนี้ป้องกับพี่ส้มเนี่ยนะคะ มีเทคนิคในการเลือกมาฝาก เพราะว่าการเลือกหมอนให้เหมาะกับแต่ละบุคคล มันมีเรื่องของความยากเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นบางคนชอบนอนหงาย บางคนชอบนอนตะแคง บางคนชอบนอนคว่ำบางคนชอบหมอนสูงหมอนเตี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามาเริ่มต้นกันค่ะ
เป็นสินค้าจากแบรนด์ Nemurista ค่ะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
ค่ะ อืม
มีการออกแบบสรีระมาอย่างดีเข้ากับทุกสรีระเลย
อืม ซึ่งวันนี้เนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน เดี๋ยวเราไปทีละรุ่น
ขอเป็น สอง รุ่นแรกเทียบกันไปเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ อืม
รุ่นแรกนะคะก็จะเป็นรุ่น House Band นะคะ รุ่น House Band เนี่ยจะเป็นรุ่นที่นอนหงายก็ได้ตะแคงก็ได้คว่ำก็ได้อย่างที่บอกเนาะสองรุ่นนี้เหมือนกันนะคะ
อืม อืม อืม
วัสดุของเขานะคะภายในเนาะจะเป็น
ค่ะ
Memory Foam
ทั้ง สามรุ่นเลยอ่า
ทั้งสามรุ่นเลย Memory Foam นะคะแล้วก็ปลอกหมอนปลอกหมอนเนี่ยจะเป็นใยโพลีเอสเตอร์
โอ เค ค่ะ ตรงนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือนุ่มสบายนอนหลับสบายแน่นอนนะคะ
ค่ะ อ๋อ
คือมีปลอกหมอน มาพร้อมเลย
แปลว่าสมมุติว่าพอมันเริ่มสกปรกแล้วเราสามารถรูดซิปออกแล้วนำไปซักได้ ตัวหมอนที่เป็น Memory Foam ทุกคนก็เอาไปผึ่งได้นะคะในทุกๆรุ่นเหมือนกัน
ใช่ผึ่งลง
ทีนี้มาดูความต่างบ้าง
ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกกับตัว House Band นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดจะนอนหงายค่ะ
อืม
ก็คือจะนอนด้านนี้ ด้านที่ด้านกว้างค่ะนอนด้านกว้างตรงนี้นะคะ
ค่ะ โอเค
เข้ากับไหล่เนาะแล้วก็มันจะมีส่วนของโค้งตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ที่จะรองรับ
ค่ะ
เอ่อ ต้นคอของเรา ตรงกลางก็คือจะรองรับศีรษะของเรา
อืม ค่ะ
ถ้าจะนอนตะแคงค่ะ ตรงนี้มันก็จะสูงขึ้นมานิดนึง เวลานอนตะแคงมันก็จะช่วยแบบรองรับเวลาเราตะแคงอ่ะ
ค่ะ แบบนี้ แบบนี้โอเค
แล้วก็มือนะคะ สามารถแบบว่าวางด้านข้างหมอนได้
ตรงนี้ อ่า
ไม่ต้องยัดใต้หมอนเนาะ
ค่ะ
นะคะ นอนก็จะสบายมากขึ้นนะคะหรือนอนคว่ำค่ะ
อืม นอนคว่ำก็ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่เลย
นอนคว่ำก็คือ ใช่ด้านนี้เลยอ่า
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จริงๆแล้ว เอ่อ ตัวสองรุ่นนี้ค่ะลักษณะจะคล้ายๆกันเลยนะคะ
ค่ะ อืม
คว่ำหงาย แล้วก็นอนตะแคงได้แต่รุ่นที่สองค่ะ
ค่ะ
รุ่น House Band Premium นะคะจะมีความยาวมากกว่าค่ะ
ค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่โดยหลักๆแล้วชอบนอนตะแคง
อืม เพราะพื้นที่มันยาวขึ้น
มีพื้นที่ในการตะแคงซ้ายตะแคงขวามากขึ้นนะคะ
ถูกต้อง
แล้วเรามีอีกหนึ่งรุ่นสำหรับหลายคนที่บอกว่าแต่โดยหลักๆแล้วพี่เป็นคนชอบนอนหมอนแบบแบนๆมากๆพี่ส้ม
อ่ะ มีค่ะ ถ้าอยากได้ต่ำกว่านี้มาดูค่ะ
ค่ะนี่เลย
เป็นรุ่นนี้เลย รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นคิวามินะคะลักษณะเขาจะเหมือนเป็นโดนัทอะ
ค่ะ
ตรงกลางเนี้ยจะมีรู
อ๋อ ค่ะ
<laughs> เพื่อที่จะรองรับศีรษะของเราค่ะลงไปเนาะ
อืม
ความสูงเนี่ยมันก็จะเตี้ยกว่ารุ่นเมื่อสักครู่นี้
สองรุ่นที่ผ่านมา ทีนี้มาดูเรื่องของความสูงของเขาสูงเท่าไหร่ยังไงคะตรงนี้
อืม ตัวนี้จะสูงประมาณ ห หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า เซนนะคะ อย่างรุ่นเมื่อสักครู่มันจะสูงประมาณ
อืม
แปดจุดห้า
ค่ะ
อ่า ตัวนี้ก็จะแบบเตี้ยกว่ากันนิดนึงนะคะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วค่ะว่าเราควรจะเลือกหมอนแบบไหนให้เหมาะกับตัวเอง หรือคนข้างๆเนี่ยนอนแล้วกรนทำให้เรานอนไม่หลับคุณแวะมาเลือกดูได้เลยจริงๆแล้วถ้าเกิดสนใจนะคะ
อืม
สามารถสั่งซื้อได้ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทั้งทาง inbox แล้วก็ทาง ไลน์ เลยนะคะของ SCG Home Experience หรือจะแวะมาทดลองนอนจริงก็ได้ แวะมาค่ะ SCG Home Experience สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรามาที่ใน ซี ดี ซี ได้เลยทันทีที่จอดรถกว้างมาก แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีทุกคนคอยให้บริการคุณอยู่ห้ามพลาดนะคะ กับความฟินในการนอนค่ะ